สวัสดีจ้า ยิ่งลุย ชาแนล มื้อนี้มาพบกับยิ่งลุย ชาแนล เนาะ มื้อนี้เฮากะระบายสี ระบายสีเสร็จแล้วเฮากะสิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งเลย มันกะสิมีสี่รูปภาพ ถ้าพร้อมแล้วไปเบิ่งกันเลยจ้ะ โอเค รูปภาพที่หนึ่งนะพี่น้อง เนี่ย รูปภาพที่หนึ่ง แทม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  เป็นไง แบบข้างหลังกระดาษสอดเลยนะ โอเค ไปรูปภาพที่สองเป็นปิกาจูเด้อพี่น้อง ปิกาจู แทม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  กะเป็นปิกาจูออกมาเนาะ โอเค ไปรูปภาพที่สามเลย เป็นรูปภาพที่สามเลยจ้ะ กะจะเป็นซานตาคลอส กะเป็นรูปภาพซานตาคลอส แทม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  เป็นแบบพี่น้อง ซานตาคลอสกินแบบปากแบบนี้เลย โอเค ไปรูปภาพที่สี่กันเลย รูปภาพสุดท้ายจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบโลงศพ แล้วก็สิมีกระดูก กระดูกอยู่นำ แทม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  เนี่ย จะมีผี มีผีสามตัว โอเค เฮากะจะมีรูปภาพเล็กๆน้อยๆอยู่ เดี๋ยวยิ่งลุยจะเอามารีวิวให้เบิ่ง กะสิมารีวิวอีกพวกหนึ่ง ก็จะเป็นรูปเค้กเลย เป็นรูปเค้ก แล้วก็นี่เป็นรูปหัวใจ แล้วก็แบบลิ้นเลีย ไปรูปที่สองเลยจ้า เป็นรูปวงกตเอง รูปวงกต เป็นรูปที่สาม ก็จะเป็นแก้วเบียร์เลยพี่น้อง แก้วเบียร์ มีรูปหัวใจอีกสองรูป เป็นรูปที่สามก็จะเป็นงานวันเกิด แต่ว่าเฮาสิเอาเป็นแบบใส่หมวกเนาะ แล้วก็นี่เป็นรูปหัวใจยูนิคอร์น แล้วก็เป็นแก้วน้ำกาแฟเนาะ แก้วน้ำ เป็นแก้วน้ำกาแฟ แล้วก็จะมีรูปหัวใจ แล้วก็จะมีควันมาขึ้นมานำพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นตัวเอมิเตะ เอมิเตะ อันนี้ก็จะเป็น อิหยังบ่รู้ เป็นที่เฮาเฮ็ดแบบนี้ใส่คน แล้วก็จะมีน้ำ แก้วน้ำ แบบเหมือนแก้วน้ำชาไข่มุก แต่ว่าเฮาบ่ได้เติมเต็มใส่มุกเข้าไปนำเนาะ แล้วก็จะมีของหรูๆหราๆ คือเพชรนี่เอง เป็นได คือเป็นเพชรเลยพี่น้อง พี่น้อง สองรูปภาพเนี่ยมันจะคือกัน อีกตัวหนึ่งมีแต่หัว อีกตัวหนึ่งมีแต่โต พี่น้องมักอันใดก็ เนี่ย อันนี้ก็สิมีแต่โต บ่แม่น อันนี้ก็สิมีแต่หัวของมันเอง เพราะว่าอันนี้มีถึงโตมันเลย ส่วนอันนี้ก็เป็นผีนี่เอง จะเป็นอันนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรูปสามมิติเอง เนี่ย เบิ่งได้ เนี่ย เฮาเป็นอันนี้ แล้วก็อีกข้างนี้ แล้วก็เป็นก้อนหิน แล้วก็มีอันนี้ อันนี้ ยิ่งลุยชาแนลก็ขอตัวลาไปก่อน ผู้ใดมักอันใดก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามา ยิ่งลุยชาแนลขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย